อัตตทีปาภิกขเว อัตตสรณา อนัญญสรณา ธัมมทีปาภิกขเว ธัมมสรณา อนัญญสรณา อัตตาหิอัตโนนาโถ โกหินาโถ ปโรสิยา อัตนาหิสุทันเตนะ นาถังลภติทุลพัง ขอความ เจริญสุขสวัสดี เจริญในธรรม จงมีแด่ ท่านผู้เป็นประธานโครงการ คอร์สวิปัสสนาสติปัฏฐาน ภาวนาอานาปานสติ คือคุณโยม ดวงกมลสุวิชากุล ซึ่งมักจะเรียกว่า โยมป้าดวง เพราะว่า คุ้นเคยมาเป็นเวลายาวนาน ท่านผู้ประสานงานทั้งสองท่าน รวมทั้งโยคีโยคินีผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ตลอดถึงเจ้าที่ยุพุทธทุกคน ก่อนที่จะ แปลความเป็นภาษาไทย จากมาคทีภาษาบาลี ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในจักรวัติสูตร และในธรรมปทัฏฐกถา ขออ่านบทกลอนกวี ที่ ระหว่างเดินทางมา นายุพุทธแห่งนี้ ได้จับภาพ แล้วก็ได้แต่งกลอนกวีไปด้วย ออกมาสำเร็จ อยู่ที่ยุพุทธนี้เอง ให้ชื่อบทกลอนกวีนั้นว่า All in One ฉันเต็มที่ทุกเรื่อง ก็หมายถึงว่าในหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยอยู่ในตัวของอาตมาภาพนี่เอง เป็นพระทั้งปริยัติ สอนปริยัติมาก่อน ผู้แสดงธรรมในฝ่ายของคันธธุระ นำพุทธวจนะพระบาลีจากพระไตรปิฎกอรรถกถามาพูดมาแสดง เป็นพระปฏิบัติ ที่ไม่ว่างเว้นจากการเจริญภาวนา ด้วยการเดินจงกรมสลับกับการนั่งกำหนดอารมณ์กรรมฐานอยู่ที่กุฏิของตนเอง ก่อนที่จะมาสอนกรรมฐาน เวลาว่างเว้นก็มักจะทำกรรมฐาน เลี้ยงส่งกรรมฐานนั้นเอาไว้อยู่เสมอ และรวมไปทั้งเป็นพระทางเทคนิค ถ่ายภาพ นำมาแต่งกลอนกวี ทำคลิปวิดีโอเผยแผ่อยู่ใน YouTube แล้วก็ Facebook ตอนนี้ก็ ประมาณสัก พันสามร้อย กว่าคลิปไปแล้ว ถ้าใครเสิร์ชหาคำว่า พระมหาอุเทนปัญญาปริทัตต์ ก็จะเจอคลิป คลิกไปที่ Account นั้น ก็จะมากมายเลย ถึง หนึ่งพันสามร้อย กว่าคลิป แล้วก็ยังเป็นพระช่างด้วย อะไรที่พึงจะทำได้ด้วยตนเองที่กุฏิ บูรณะปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมก็ทำเองทุกอย่าง ดังนั้นจึงได้ชื่อว่าเป็น all in one หลายอย่างอยู่ในรูปเดียว ใช่ไหมโยมประดวง โยมประดวงก็ตามมาโดยตลอด เห็นมาโดยตลอดเหมือนกัน แต่งเป็นกลอนกวีนั้นว่า สตาหกรณียกระทำกิจ ควรอธิษฐานก่อนไปมิให้เสีย พรรษาย่อมไม่ขาดหายเพราะได้เคลียร์ ช่วยกันเชียร์ให้สำเร็จเสร็จสมปอง ออกจากวัดวาอารามยามเช้านี้ แสงสุรีช่างพิลาศลงสาดส่อง พระบรมฉายารักประจักษ์มอง ทรงเรืองรองในหลวงไทยพิไลพันธ์ ตึกตั้งเรียงรายดูเด่นเห็นสง่า สูงระฟ้า ชื่อใบหยกมิผกผัน จะเอ็นเอียงไปทางใดที่ไหนกัน ไม่ไหวหวั่นท้าแดดลมน่าชมจริง ถึงยุวพุทธตามที่หมายได้มองเห็น องค์พระเย็นขาวสะอาดผุดผาดยิ่ง พระศิวลีสีทองทาหน้าพึ่งพิง สงบนิ่งเป็นกำลังใจให้ทุกคน ฉันมาสอนกรรมฐานเบิกบานจิต จงพิชิตชัยเป็นคุณบุญกุศล สวัสดีและปลอดภัยในหมู่ชน เกิดเป็นผลที่ล้ำเลิศประเสริฐเถิด เมื่อพูดถึง ตึกสูงระฟ้า ใบหยก ก็พลอยทำให้ นึกถึงพุทธคาถาที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ ว่า ยถาเอกะคโนเสโลวาเตนะนะสมิรติ เอวังนินทาปสังสาสิ นะสมินชันติปันดิโต นะสมินชันติบัณฑิตา ภูเขาศิลาแท่งทึบ คือภูเขาหินล้วน ไม่หวั่นไหวในเพราะสายลมและแสงแดดฉันใด บัณฑิตก็ย่อมไม่หวั่นไหว ในนินทาและสรรเสริญฉันนั้น การที่จะไม่หวั่นไหวสะเทือนไหว ไปตามโลกธรรมแปด มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศสุขทุกข์นินทาสรรเสริญ จะต้องอยู่ในระดับจิตไหน คุณนิตยา ลุ้นอยู่ว่าจะมาหรือเปล่าคอร์สนี้ ยังคาดหวังถึงการที่จะโต้รุ่งอยู่ พูดกับชินจังว่า โต้รุ่งเนี่ยพระอาจารย์ไม่ค่อยมีความหวังกับผู้ที่มาปฏิบัติใหม่ จะมีความหวังก็เฉพาะกับผู้ที่ เป็นคนเก่าปฏิบัติเก่ามาก่อน นิตยาก็มาและโยมสุภลักษณ์ใช่ไหม ก็มา ไม่พลาดที่จะพากันโต้รุ่งละ มีคนเก่ามาละสบายใจละ อยู่ในระดับของ จิตที่เป็นพระอรหันต์ พุทธัสสโรกธรรมเมจิตตังยัสสนกัมปติ อโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคารมุตตมัง จิตของผู้ใดถูกโลกธรรมแปดถูกต้องแล้ว ก็ไม่สะเทือนไหว วิรชังเขมังปราศจากทุลีกิเลสเกษมปลอดภัยไร้อันตรายอยู่ได้ นั่นเป็นอุดมมงคลอย่างสูงสุด ซึ่งก่อนจะถึง มงคลข้อนี้ก็ผ่าน มงคลข้อที่ว่าตโปจะพรหมจริยาจริยสัจจานิรัสนะ ก็หมายถึงว่าผ่านการบำเพ็ญตบะความเพียรจนกระทั่งได้บรรลุ มรรคผลนิพพานสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว ทีนี้ถ้าพวกเรา ยังไม่ถึงระดับจิตนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดา ที่จะหวั่นไหว ไปตามโลกธรรมทั้งแปด ที่กระเพื่อมขึ้นกระเพื่อมลง สายน้ำแห่งโลกธรรมแปดเนี่ยไม่อยู่คงที่หรอก เลื่อยไหลไปก็จริงแต่ว่าก็กระเพื่อมขึ้นกระเพื่อมลง และเราก็มักที่จะกระเพื่อมหวั่นไหวไปตาม มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศสุขทุกข์นินทาสรรเสริญ ในตอนนี้ก็คาดว่า หลายคนหลายท่านก็น่าจะสะเทือนใจอยู่เหมือนกัน กับเหตุการณ์วิกฤตศรัทธาที่เกิดขึ้นในพุทธศาสนา อาตมาก็ทนไม่ได้นะ แจมไปแต่งกลอนกวีกับเขาด้วย ถ้าอยากจะอ่านว่าเป็นอย่างไรก็ให้ไปดูใน Facebook เป็นสาธารณะอยู่ ความแปลภาษาไทยที่อยู่ในพุทธคาถาบาลีพระพุทธเจ้าตรัสไว้ในจักรวัติสูตร และในธรรมปทัฏฐกถาธรรมบท ที่ว่า อัตตภิกขเว อัตตทีปาภิกขเว อัตตสรณานัญญสรณาธรรมทีปาภิกขเวธรรมสรณานัญญสรณา แปลว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอจงมีตนเป็นเกาะ มีตนเป็นที่พึ่งไม่มี ไม่พึงมีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่ง เธอทั้งหลายจงมีธรรมเป็นเกาะมีธรรมเป็นที่พึ่ง ไม่พึงมีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่ง เกาะในคำพูดนี้ไม่ใช่เกราะนะ ไม่ใช่เกราะกำบังแต่เป็นเกาะจริงๆแหละ คือเกาะแก่ง ในทะเลเราก็จะเห็นเกาะแก่งอยู่ในทะเลใช่ไหม นั่นแหละเรียกว่าทีปะ ทีปะตรงนี้ ก็ยังใช้ในประเทศศรีลังกาเรียกว่า ลังกาทวีป ลังกาทวีปหรือลังกาทีปะเนี่ย ก็คือเกาะลังกานั่นเอง เป็นเกาะแก่ง อยู่ในท่ามกลางมหาสมุทร ให้เราเนี่ยทำตนให้เป็นเกาะเป็นแก่ง ที่ประมาณว่าแม้อยู่ในท่ามกลางมหาสมุทร ก็ยังมีเกาะที่จะให้เราแหวกว่ายไปเข้าไปอยู่อาศัยได้ มีตนเป็นเกาะมีตนเป็นที่พึ่ง และต่อมาก็ให้ธรรมเป็นเกาะให้ธรรมเป็นที่พึ่ง พึ่งตนแล้วก็ไม่พอ ทำตนให้เป็นที่พึ่งของตนแล้วก็ยังไม่พอ ก็ต้องทำตนเนี่ยให้มีธรรมประจำใจให้มีธรรมนั้น ควรแก่การที่ตนจะเข้าไปพึ่งได้ ให้ทำเป็นเกาะเป็นแก่งขึ้นมาแล้วก็อาศัยธรรมพึ่งธรรมนั่นแหละ เราก็จะรอดปลอดภัย และต่อมาพุทธคาถาที่ว่าอัตตาหิตนาโถโกหินาโถปโรสิยา เราก็มักจะพูด จำได้เฉพาะแต่ วรรคแรกหรือบาทแรกที่ว่า อัตตาหิตนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน บาทต่อมา บาทต่อมาที่สามหรือบาทต่อมาที่สี่ เราก็ไม่พูดถึงเลย และกลายเป็นว่ายังเอา พุทธคาถาบาทเนี้ยอัตตาหิตนาโถไปใช้ในทางที่ผิดไม่ถูก เวลาที่ใครประสบความทุกข์ยากลำบากต้องการความช่วยเหลือ ก็ไปพูดว่าอัตตาหิตนาโถตนเลยเป็นที่พึ่งของตน ไม่ยอมมีกรุณาเข้าไปช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากลำบากนั้น นี่ก็เป็นการใช้ธรรมะในทางที่ผิด ในทางพุทธศาสนา เมื่อจะบอกสอนแสดงอะไร มักจะบอกสอนแสดงให้ครบทั้งปริยัติปฏิบัติ แล้วก็ปฏิเวท สี่บาทเป็นหนึ่งพระคาถานี้ก็เช่นเดียวกัน พระพุทธเจ้าได้ตรัสบอกให้เห็นถึงปริยัติ ปฏิบัติ แล้วก็มีปฏิเวทอยู่ในนี้ด้วย คืออะไร ปริยัติก็คือการบอกความจริงเปรียบเหมือนกันกับเป็นสัจจญาณ ที่เป็น ปริวัตตะแรกใน ญาณที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เรียกว่าสัจจญาณ ต่อมาเป็นกิจจญาณ ต่อมาก็เป็นกัตญาณ ในข้อแรกนั้นตรงกับสัจจญาณ คือบอกปริยัติให้ตรงตามความเป็นจริงว่า ตนแลเนี่ยเป็นที่พึ่งของตน ตนก็ต้องเป็นที่พึ่งของตนจริงๆ อย่างเช่น เราไม่สามารถที่จะให้คนอื่น บดเคี้ยวอาหารลงไปสู่กระเพาะ แล้วก็อิ่มได้ อิ่มแทนเราได้นะ เราจะต้องกลืนกินอาหารลงไปให้กระเพาะบดย่อยและอิ่มด้วยตัวเรา หรือแม้แต่การล้างหน้าแปรงฟัน จะให้ใครอาจจะมีบางครั้งบางโอกาสที่เราไม่สบายช่วยได้บ้าง แต่ในความเป็นจริงแล้วเราก็ทำด้วยตัวของเราเองแทบทุกวันเช้าและเย็น อันนี้คือความจริงว่า ตนเนี่ยต้องเป็นที่พึ่งของตน ใครก็มาทำให้ได้ให้ไม่ได้ โกหินาโถปโรสียา ใครคนอื่นจะมาเป็นที่พึ่งให้เล่า และโดยเฉพาะ เวลาที่จะไปสู่ปรโลกเบื้องหน้า ไม่มีใครตามเราไปได้เลย ถามว่าตอนนั้น ใครจะเป็นที่พึ่งแก่เราได้ ถ้าไม่ใช่บุญและบาป บุญและบาปที่ติดตามไปและบุญก็จะเป็นที่พึ่งของเราได้ ก็คือตัวเรานี่เองที่จะเป็นที่พึ่งของตัวเรา นี้คือแนวความคิดของกุลบุตรในครั้งพุทธกาล ก่อนที่จะเข้ามาบวชในพุทธศาสนา ได้มีแนวความคิดเหมือนกัน เลยทีเดียวว่า เมื่อเราจะเดินทางไปสู่ปรโลก ไม่มีใครจะเป็นที่พึ่งที่ต้านทานให้แก่ตัวเราได้ แม้แต่บิดามารดา ถ้ากระไรเราควรออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตปลงผมโกนหนวดดีกว่า อันนี้แม้แต่พูดถึงว่าไปสู่ปรโลกเบื้องหน้านะ ก็ไม่มีใครตามไปเป็นที่พึ่งเป็นที่ต้านทานให้แก่เราได้นะ แต่ถ้าบวชเข้ามาในพุทธศาสนาฝึกตนบำเพ็ญตนทำตนให้เป็นที่พึ่งแล้ว ตนนั่นแหละก็จะเป็นที่พึ่งให้แก่ตนเองในปรโลกเบื้องหน้าได้ นี่คือแนวความคิดของกุลบุตรในครั้งพุทธกาลที่แม้เหมือนกันทุกคน ก่อนที่จะมาปลงผมโกนหนวดออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ในข้อต่อมาก็เป็น กิจญาณก็คือบอกถึงวิธีปฏิบัติ ว่าจะต้องปฏิบัติอย่างไร นั่นก็คืออัตนาหิสุทันเตนะ เพราะว่าตนที่ฝึกดีแล้ว คือต้องการที่จะ ให้มีตนเป็นที่พึ่งของตนเนี่ยก็ต้องมาฝึกตน ถ้ากล่าวให้ตรงที่สุดก็คือ จะต้องมาฝึกเดินฝึกนั่งฝึกเดินฝึกนั่ง เพื่อที่จะให้อยู่กับตนเองได้ สังเกตไหมว่าที่เราไป อยู่ที่บ้านของเราไปที่ทำงาน หรือไปที่ใดก็ตาม บางครั้งเราแทบจะไม่รู้เลยว่า ท้องกำลังพองกำลังยุบอยู่ ไม่รู้เลยว่าเรายังหายใจเข้าออกอยู่ เพราะอะไร เพราะว่าเราไปอยู่กับสิ่งภายนอกหมดเลย ไปอยู่กับคนโน้นคนนี้คนนั้นไปอยู่กับหน้าที่การงานไปอยู่กับการทำการงาน แม้กลับมาถึงบ้าน ลำดับแรกเลยเมื่อมาถึงบ้านเนี่ยทำอะไรก่อน เปิดตู้เย็นเปิดแอร์เช็คเมล <laughs> เห็นไหม ไม่ได้อยู่กับตนเองเลย เราไม่ได้อยู่กับตนเองแล้วจะมีตนเป็นที่พึ่งแห่งตนได้อย่างไร ดังนั้น เราต้องฝึกเพื่อที่จะให้อยู่กับตนเองให้ได้ก่อน คือสามารถที่จะยืนคนเดียวเดินคนเดียวนั่งคนเดียว นอนคนเดียวได้ นี่แหละอัตนาหิสุทันเตนะ คือตนเนี่ยจะต้องฝึก เมื่อฝึกตนโดยทำนองเนี่ย จนสามารถที่จะยืนคนเดียวก็ได้ เดินคนเดียวก็ได้ นั่งคนเดียวก็ได้ นอนคนเดียวก็ได้ นั่นก็หมายถึงว่าเราก็มีตนเป็นที่พึ่งแล้วใช่ไหม และต่อมาก็บอกถึงผลลัพธ์ของการที่ได้ฝึกตนอย่างนี้ ว่าจะเกิดผลอย่างไร ก็คือ นาถัง ลปติทุลภัง ย่อมได้ที่พึ่งที่ได้โดยยาก ที่ใครๆเนี่ยไม่ได้ ที่ใครๆก็ทำให้ไม่ได้ด้วย จริงไหม หากว่าเรามีความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว สามารถที่จะ ยืนคนเดียวก็ได้ เดินคนเดียวก็ได้ นั่งคนเดียวก็ได้ นอนคนเดียวก็ได้ และที่สำคัญคือมีอารมณ์กรรมฐานคอยหล่อเลี้ยงอยู่ เวลาที่นั่ง ก็ได้รับความนิ่งสงบเย็น อันนี้ นี่แหละเป็นผลของการที่ฝึกตน จึงถือเป็นโอกาสอันดีที่พวกเรา ที่ได้ชื่อว่า มาให้เวลาแก่ชีวิตด้านใน เรียกว่า Inner Life ในการก่อนเราให้แต่ชีวิตทางด้านนอกอย่างเดียว ตอนนี้เรามาให้ชีวิต แก่ด้านในของตัวเรา ไม่ให้สูญเปล่า ไปจากการที่มามีชีวิตทางด้านในอย่างนี้ ด้วยการที่มาฝึกตน ด้วยการเดินจงกรมสลับกับการนั่งกำหนดอารมณ์กรรมฐาน ไม่พูดไม่คุยกับใคร ยกเว้นไปส่งอารมณ์กับพระอาจารย์ แต่เพียงรูปเดียว ก่อนจะมาเนี่ยก็ทักไปถึงชินจัง หนูไปครั้งนี้หนูก็ตั้งใจปฏิบัติเต็มที่ครับอาจารย์ เพราะตอนนี้ชินจังน่าจะขึ้นเป็นหัวหน้างานแล้วใช่ไหม กว่าจะลางานมาได้ก็โอ้โหยากมาก แต่นี้พอลางานมาได้เนี่ยแม้แต่จูนก็ลางานมา แทนที่จะลางานไปพักร้อน ไปเที่ยวในที่บางแห่ง การก่อนก็ว่าจะไปเกาหลี แต่พอพระอาจารย์จะไปอินเดียก็ตัดสินใจไปอินเดียกับพระอาจารย์ นี่กว่าจะลางานมาได้ครบถึงแปดวันนี่ก็ไม่ธรรมดา ดังนั้นถือว่าเป็นโอกาสที่เราจะมาฝึกตนนะ มาฝึกกายฝึกจิต มาเดินจงกรมสลับกับการนั่งสมาธิ ด้วยการฝึกกายฝึกจิตอย่างนี้แหละ และเราก็จะได้ประสบกับ สภาวธรรมบางอย่างที่สามารถทำให้เรา เดิน ก็เดินได้อย่างมีความสุข ยืนก็ยืนได้อย่างมีความสุข นั่งก็นั่งได้อย่างมีความสุข และแม้แต่นอนก็ไม่ฝันร้าย นอนก็หลับสนิทนิ่งดี มีความสุขในการนอน นั่นได้ด้วย ตามที่ให้ปฐมบทในช่วงเริ่มต้นนี้ ก็คงขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ เพื่อที่จะเข้าสู่กิจกรรมในลำดับต่อไป เสียงได้ยินทั่วถึงไหม ข้างหลัง
ได้ยินเสียงท่านอาจารย์ไหมคะ
เสียงค่อนข้างเบา
แต่เสียงแต่เสียงโยมป้าจะดัง สาธุเจ้าค่ะ ขอ เสียงเบาไปนิดนึงนะคะ
เสียง คือคือเสียงตรงมาจะบางจะเบาไปสักหน่อย แต่ก็พอจับใจความได้อยู่ใช่ไหม หรืออย่างไรถ้าไม่งั้นต้องรีบเอาลำโพงที่ธรรมะเอามาจากวัด มาตั้งสองข้างเหมือนเดิมนะ เบาใช่ไหม ฟังทันบ้างไม่ทันบ้าง รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง ตอนนี้ได้แล้วใช่ไหมเขาเร่งเสียงขึ้นโอเคถ้างั้นก็ไม่ต้องเอาลำโพงมาตั้งแล้ว
ค่ะ สาธุค่ะท่านอาจารย์ที่จะเมตตาลูกศิษย์นะคะค่ะ กราบนมัสการท่านอาจารย์พระมหาอุเทนปัญญาปริทัตต์ที่เคารพอย่างสูง คณะกรรมการยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์รู้สึกเป็นพระคุณอย่างสูงที่ท่านอาจารย์ได้เมตตารับอาราธนามาเป็นพระวิปัสสนาจารย์ให้การอบรมวิปัสสนากรรมฐานหลักสูตรสติปัฏฐานภาวนาอานาปานสติ ซึ่งปีนี้ถ้าโยมป้าจำไม่ผิดก็น่าจะ เป็นทศวรรษที่สองแล้วนะเจ้าค่ะตั้งแต่โยมป้าทำงานก็น่าจะร่วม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 ยี่สิบปีค่ะค่ะ
เหรอ ยี่สิบปี ใช่ ยี่สิบปีแล้ว
ก็ในครั้งนี้ก็จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งในครั้งนี้ก็มีผู้เข้ารับการอบรมประกอบด้วยคุณแม่ชีหนึ่งท่านนะคะ
เสียงเข้าอยู่นะ
แล้วก็มีโยคีชายสองท่าน โยคีหญิง ยี่สิบแปด ท่าน รวมทั้งหมด สามสิบเอ็ด ท่านเจ้าค่ะ ในจำนวนนี้มีผู้ที่เคยปฏิบัติในหลักสูตรของท่านอาจารย์แล้วจำนวน สิบแปด ท่านด้วยกันนะคะ ส่วนที่ยังไม่เคยมาปฏิบัติในหลักสูตรของท่านอาจารย์ แต่ว่าน่าจะเคยมาในหลักสูตรอื่นแล้วจำนวน สิบสาม ท่านค่ะ ก็ ในฐานะที่ โยมป้าเป็น ประธานโครงการ ซึ่ง เป็นประธานโครงการที่บกพร่องในการที่ไม่ได้อยู่กับครูบาอาจารย์ตลอดทั้งหลักสูตรนะเจ้าค่ะ ก็ต้องกราบขออภัยท่านอาจารย์ด้วย แต่ก็จะมีผู้ประสานสองท่านนะคะ ซึ่งก็มีความเข้มแข็งอย่างที่ท่านอาจารย์ได้ทราบดีแล้วก็คือคุณกนกพรอารีมิตรนะคะ และอีกท่านหนึ่งซึ่งเป็นความหวังของยุวพุทธก็คือนานๆเราจะหาผู้ประสานที่เป็นโยคีชายได้นะคะ ก็คือคุณประธานตรีสุคนทวงศ์อะค่ะ ท่านอาจารย์ คุณประธาน
อืม
ท่านอาจารย์น่าจะเคยพบตอนที่สมัยที่เป็นเจ้าหน้าที่บริหารของยุวพุทธสมัยที่โยมป้าทำงานอยู่ที่ยุวพุทธเจ้าค่ะ เป็น
เหรอฮะ
ดูแลเป็นรองผู้อำนวยการดูแลทางเรื่องของ ไอ ที ค่ะ ในสมัยนั้น
อ๋อ
สมัยที่เราเริ่มเอา
เหรอ
ไอ ที เข้ามาในยุวพุทธ คุณประธานก็เป็นผู้ที่มาวางพื้นฐานด้าน ไอ ที ให้กับยุวพุทธไว้อะค่ะค่ะ
อ๋อ เหรอฮะ
ก็ ก็ ฝากท่านอาจารย์สำหรับผู้ประสานทั้งสองท่านด้วย ส่วนคณะเจ้าภาพในครั้งนี้ก็ต้องเรียกว่าสุดพิเศษจริงๆนะเจ้าค่ะ ก็คือสองคณะด้วยกัน คือครอบครัวทิติปัญญา หนึ่งคณะนะคะ แล้วก็คุณณัฐทิมาดลเฉลิมเกียรติ
อืม
ซึ่งท่านเจ้าภาพทั้งสองคณะก็มาอยู่กับท่านอาจารย์ด้วยตลอด แปด วัน เจ็ด คืน ก็เป็นที่น่าชื่นใจสำหรับการปฏิบัติครั้งนี้เจ้าค่ะ ก็ ทุกครั้งที่โยมป้าได้เห็นท่านอาจารย์ เอ่อเตรียมตัวมาการมาสู่การปฏิบัติในแต่ละหลักสูตรนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ดูตั้งแต่การเตรียมความพร้อมทั้งร่างกาย
อืม
แล้วก็จิตใจ รวมไปถึงปริยัติ แล้วก็การตั้งใจปฏิบัติของท่านอาจารย์อย่างต่อเนื่องนะคะ ที่ดูจากในสื่อบ้างทราบจากท่านอาจารย์บ้าง ก็ทำให้โยมป้ามั่นใจว่าในทุกครั้งที่เอ่อเกิดหลักสูตรของท่านอาจารย์นั้นจะเป็น เรียกว่าอะไรคะ เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ นะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเทศของท่านในแต่ละบท อย่างครั้งนี้เท่าที่ทราบจากท่านอาจารย์ก็เตรียมเรื่องราวที่น่าศึกษา แล้วก็จะทำให้เราเชื่อมโยงต่อยอดการปฏิบัติของโยคีแต่ละท่านได้ เพราะชีวิตพวกเราทุกคนก็คงจะเหมือนกับ อยู่ในมหาสมุทรที่เราตั้งใจจะว่ายข้ามจากฝั่งแห่งวัฏฏะไปสู่ฝั่งวิวัฏฏะ เพราะฉะนั้นแน่นอนเหลือเกินความยากของการว่ายอยู่ในมหาสมุทรแห่งนี้ก็ ก็เป็นความยากยิ่ง ดังนั้นพวกเราทุกคนที่สละชีวิตของตัวเองมาอยู่ แปด วัน เจ็ด คืน แล้วก็มีครูบาอาจารย์ซึ่งเป็นกัลยาณมิตรชั้นยอดนั้น โยมป้าว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่มีความสุข แล้วก็ได้ต่อยอดการปฏิบัติธรรมเจ้าค่ะ ขอก้มกราบพระอาจารย์ผู้เลิศล้ำ ผู้นำธรรมนำกายจิตคิดผ่องใส สืบทางธรรม พระพุทธองค์คงยาวไกล เดินนำชัยเพื่อชนะซึ่งตนเอง อันนี้แข่งกลอนกับท่านอาจารย์เจ้าค่ะ ท่านอาจารย์เพิ่งแต่งมาสักครู่นี้ค่ะก็
กานะเมวะชิตังไสโย การชนะตนได้นั่นแหละประเสริฐที่สุด
เจ้าค่ะ แต่นึกคำกลอนไม่ออกก็เลยใช้แบบนี้เลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์
เก่งเก่งเก่ง
ค่ะ ก็กราบนมัสการท่านอีกครั้งหนึ่งเจ้าค่ะด้วยความเคารพเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็ในโอกาสนี้ก็จะขอเรียนเชิญผู้แทนเจ้าภาพ แล้วก็ผู้ปฏิบัติธรรม เอ่อ ได้ถวายเครื่องสักการะแด่พระวิปัสสนาจารย์นะคะ ขอเพื่อเราจะถวายตัวเป็นศิษย์พระอาจารย์กัน ขอกราบเรียนเชิญตัวแทนโยคีชาย คุณกฤษดาทิติปัญญาค่ะ กราบเรียนเชิญค่ะ ผู้แทนโยคีหญิงนะคะ ขอเชิญคุณณัฐิมาดงเฉลิมเกียรติค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ ค่ะ กราบขอบพระคุณท่านผู้แทนทั้งสองนะคะ ค่ะ ค่ะ พวกเราตั้งใจนะคะ ที่จะนอบน้อมกายและจิตเพื่อเป็นศิษย์ครูบาอาจารย์ค่ะ สาธุค่ะ
สาธุนะคะ ค่ะ ค่ะ